มึงจะสตาร์ททำเหี้ย เหี้ยหันหน้าไม่ได้ด้วย ต้องสตาร์ทหันหน้าไม่ได้ด้วย
เออ
มึงดีแท้ซับเหี้ยอะไรไปปิดประตูนู้น
เจอกู
ลายพระเหรอมึงอ่ะ
เออเออ
เอาตายเอา นะจะมีศพ นี่
เฮ้ยดิ
ตรงหน้า
อะไรเนี่ย
โอ้เกรงใจโลกหน่อยเกรงใจโลก
แฉกอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยลูกโดด มึงจะสตันทำเหี้ย เหี้ยหันหน้าไม่ได้ด้วย ต้องสตันหันหน้าไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวดูดิ ทำไมมันแบบสีส้มส้ม เฮ้ยทำไมมันหน้าดำจังอะ งง
หน้าดำคืออะไรวะ
หน้าจอดำไอ้สัส
จอดำเหรอ
อ๋อกูรู้แล้วใคร
<laughs> กูเห็นตัวพวกมึงแหลกเลยมึง
เฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะ ทำไม beanbag มันยิงไม่ตาย
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงนะฮะ
เอา
โอ้ย
beanbag ละเปลี่ยน
ต้องเอาอะไรไปนะ
กูเอาที่ทุบประตูไปกูทุบให้กูชอบทุบมากเลย
ไม่รู้เลย
จุบประตูเหรอ
ทุบคนเนี่ย พาม
พาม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  ไปได้แล้วไปได้แล้ว
ไป
นานเลื่อนเหี้ยเรื่องของ เกมเนี้ยแบบจะง่ายขึ้นแบบ100%เลยถ้ามึงเล่นคนเดียวคีย์บอร์ดแม่งยิงหมดอ่ะเหี้ย
ไปพร้อมครับ
เพื่อนเราโคตรเก่งไอ้เหี้ย AI อ่ะ เออ โยกโยก เฮ้ยกอล์ฟ ไม่ใช่กอล์ฟก๊อต
กอด กอดกอด
ช้า เล่นอะไรกันเนี่ย
นายทหารนายมาช้านะ
โบกป้ายไฟไม่เคยเห็นนะ ได้ขวา
เออ ไม่รู้อะ
ใครถึงเอาโล่มานะก๊อตปะ เอาพี่พีก็เอามา
เห็นเอามาสองคน
ไม่พี่พีไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอารูปมา เช็คตัวนะครับ
ใครเอาที่เช็คประตูมานะ
ไม่มี
น้องก๊อตเนี่ย
เอ้า
ไม่มี
ไม่มี
ไปดิ
เขา
ไป
โล่มา
เอาเดียว
ดีช็อตไปดีอ้าวช็อตไม่โดนเหรอ
ไป
เอ้ยในวิชั่นกดตัวอะไรนะ
N N N N
ไปดิไปดิล่อไปดิ
เอ้ยกดกด โอ้ย
เอา
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ ปืนไฟฟ้าอีกเออ
เป็นไงวะ รู้สึกเป็นยังไงวะกระตุ้นไหมกระตุ้นฮึกเหิมฮึกเหิม <laughs> ตั้งโลแล้วไปโลไป อะไรวะเนี่ย
มันจะผูกมันจะ
มา เปลี่ยนหัวหน้าทีมว่าไงว่างั้น ทุบเลยนะ ก๊อต
ไป
ก๊อตอ้าวก๊อตอยู่ไหนวะ โลกลัว
ไป
โลกลัว โลอยู่นู่น
เฮ้ยใครมาใครมาไม่รู้ตรงประตูมาอยู่ประตูอ่ะ
แล้วพี่เห็นได้ไงวะ
วอแฮก
เอาแล้ววอลเฮก
ไม่เห็นเหรอกูเห็น
อ้าวทุบไม่โดน
ชัดมากเลย
ทุบไม่โดนอีกแล้วทุบไม่โดนอีกแล้วทุบ
ไปไหนแล้ว
<laughs>
เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันทุบไม่ได้วะเนี่ย
เกมกาก
มึงล็อกเหรอ
แหลกเป้าโหลดเกมอยู่
เฮ้ยดูเราดูมันดิดูมันดิ บางกระจกดูไม่ได้ฮะ
เออ
วันนี้แท้ซับเฮียอะไรไปปิดประตูนู้น
เจอกู
ระเบิดแล้วระเบิด
เฮ้ยแต่ประตูนี้ก็ถีบไม่ได้นะประตูนี้ถีบไม่ได้นะ
ระเบิด
แต่แง้มได้นะ
ถีบได้นี่หว่า
อ้าว อะไรถีบด้วย
ทำไมข้างนี้เปิดไม่ได้อ๋อข้างนี้เปิดไม่ได้
อ้าว
อ๋อทุบผิดข้างอ๋อขอโทษ เดี๋ยวคืออะไรคือล็อกข้างนึงเหรอ
เฮ้ยก๊อตก๊อตก๊อต
เฮ้ย
ยิงก่อนแล้วเปรียบ
อ้าวไม่เห็นขึ้นเสียงเพลงอะไรเลย
จะไม่มี
มันอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
มืดจัด
ขอด่วน ขอวอลแฮกก่อน
เฮ้ย อ่ะได้เหมือนได้ยินเสียงร้อง
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ตายด้วย
เฮ้ยใครยิง เฮ้ยใครยิง
ไป แฝดแล้ว เออ
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย
โอ้เต็มเลยเต็มเลยสามตัวสามตัว เออ
ทำไมลูกกระสุนกูมันยิงใครไม่ตายเลยวะกูโดนตัน
ขวา ขวามีคนขวามีลูกซอง
ไม่ไอ้โล่มึงทำเหี้ยอะไรโล่มึงเอาโล่มาสิ
ขวา ยาโอ้ย ขวามีคนนะ ไอ้ยตัวถือมีตัวถือลูกซองเดอะ เออ
อ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
มึงไม่เติมกระสุนหน่อยเหรอ
เฮ้ย ใครล่วงใครล่วงไหมใครล่วงไหม
เกือบ
ไม่มี
กูยิงทันกูยิงทันกูยิงทัน
เกือบตายอะ
มัน
พี่เกือบตายแล้วถ้าไปกอล์ฟยิงไม่ทันอะ
เฮ้ยคิดจะรังแกพี่กูเหรอมึงโดนกู
เก็บปืนได้เก็บปืนเก็บปืนได้เก็บปืนได้
ปืนทิ่มพื้นอีกแล้ว โอ้มืดขนาดนี้มึงมองเห็นกูชัดได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยกูเอาปืนพกยิงจนตายเลย
ไม่เห็น
ไอ้ก้อนก้มไอ้
ใครตายวะน่ะ
ก้อนมันก้มมันยิงโดนหัวกูเลย
เฮ้ยน้องก๊อตไอ้นั้นยอมแล้วไอ้นั้นยอมแล้วก๊อต
มองไม่ โล่มันแตกอ่ะ
อ๋อ เออ เสียพลทหารไปหนึ่งนายแล้วครับ
เอ้ยคน
ไป
เอ้ยมีปืน เอ้ยเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
ยิงหลังต่อหลังต่อ หลังต่อไปดิหลังต่อไปดิ
เหลี่ยมเฉยเฮ้ยสักด้วยลายพระ
ลายพระเหรอมึงอ่ะ
เออเออ
เอาตายเอาปืนกูยิงตายได้เหรอเอาไม่ตายดิเอาไม่
เออเดี๋ยว ฮะ
เอาไม่ตายไม่ตาย
ตาย
ไปไหนดีอีกรอบนึง
ลุกขึ้นมาเก่งตายเหรอเก่งตายเหรอ
แต่ไหนยิงใหม่ดิยิงใหม่ดิ
คุณรู้สึกไงบ้างครับ
เฮ้ย
เออ
กูตำรวจ
เอ้ยล้มล้มงงงงเอาปลาเข็มไลใส่ด้วย
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอาอย่า มึงเปิดประตูมาทำไมก่อน มันเปิดมาปะเมื่อกี้มันเปิดมา
มันเปิดมา
ไอ้เหี้ยมัวแต่เล่นมัวแต่เล่นยิง ยิงชน ไอ้ ไอ้คนถือโล่แม่งก็ไม่ถือโล่เลย เฮ้ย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  เจ็บไหมก๊อตเจ็บไหมเจ็บไหม
ขอนั้นเลยดิ
กูตายนะ
โอ้โห
ข้างล่างมีคนข้างล่างมีคน
จริงเหรอ ไหนวะไม่เห็นมีเลย
มึงโมแล้วเฮียมีได้ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก๊อตมันทุบกูก๊อตมันทุบกู
ไม่มีโหโมไอ้เฮีย
ชาร์จ
โอ้ยอย่าบังจะยิง
ไหนวะ
สองคน
Hello, motherfucker.
นะสองคนระวัง
ว้าว โอ้โห มันแอบไม่นะ ไม่นะเห็นพี่พีคยิงอัดเห็น พี่พีคยิงอัดเห็นพี่พีคยิงอัด ยิงช็อต
มันกูยิงคนแรกเมื่อกี้เนี่ย
เออกูไม่เห็นอีกคนนึงไงกูไม่เห็นอีกคนนึงไงแล้วกูเปิดอะไรกูยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่อีกคนไม่กระโดดออกมา
อะไรเหี้ยที่คนปกติไม่ได้คนนั้นคนแรกอ่ะ
ใช่คนปกติ
แล้วก็ยิงคนปกติทำไม
เราไม่ได้ยิงเขาปกติ
แล้วมันตายได้ไงก็มันตายเนี่ยนะก็
ที่ตายคนปกติก็
เอ้าแล้วก็ตายเหรอ
Officer is down. We need an EMT.
แล้วใครจะยิงอ่ะปืนกู
ปืนพกอะปืนพกอะ
เดี๋ยวโปก่อนแป๊บนึง
อ๋อมันมองทะลุได้ด้วยเหรอ
เปิด
มองเห็นนะข้างในอ่ะ
อ๋อกูใส่ night vision หรือเปล่านะมันเลยมองไม่เห็น
กูพอใส่ night vision แหละกูเลยมองเห็นกูบอกเลย
อ้าวเหรอทำไมกูมองไม่เห็นวะ
เออ นี่ดูข้างหน้านะจะมีศพ นี่มันจะอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยดิ <laughs>
นี่ เกือบหากูโม้นี่ศพ
Threat neutralized.
กูเห็นจริงๆ
ได้ยินเสียงเดินตึกตึกตึกแล้วไอ้พี่พียิง ดังอ๋อ
Hands where I can see. Arms outstretched.
เฮ้ย พวกพุงคุณอ่อนน่า
<laughs> เออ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 ยิงสู้ยิงสู้กันเอาแล้ว มันชาร์จแล้วพี่มันชาร์จ
เอาไปแล้วเหรอมองไม่เห็น โอเคหายไปละ
กอดไป พลทหารโล่ พลทหารโล่ที่ไม่เอาโล่มาข้างหน้าสักที
ไป
ยิงใกล้ๆสตาร์ทกันอ่ะเปิดดิเปิดดิเปิดเลยเปิดเลยเตะเลย
อ่ะแล้วโล่อยู่ข้างหลังอีกแล้ว
Drop your weapon and get your hands. Don't make me shoot you. Drop your weapon now.
ห้องนั้นอีกแล้ว
Arms outstretched.
ปิดประตู ด้วย
Police, hands in the air. Hands where I can see them. Hands up now. Police, put your hands in the hands where I can see. Hands up now. Secured and ready for trailers.
Stun gun stun gun
Make me shoot. Hands up.
อืม
Hands up.
<laughs>
Hands up.
<laughs> ยิงทีลงไปบอบเลย <laughs> มีปืนหนึ่งที มี
เอ้ยอย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะช็อตช็อตช็อต
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
Suspect secure.
ประตูเปิด
เฮ้ยนี่เราจับคนได้แบบนี้เฮ้ยเราจับคนแบบนี้ได้ตลอดเลยเนี่ย
อ่า ได้ได้ได้
ไม่
อ่ะ พี่ทำอะไร
มันยิงมันยิงมันยิงไกล
ไม่ให้กูใช้ wallhack ก่อนเหรอ
ๆมันอยู่ไกลอ่ะ
โอ้มันยิงทะลุมาขนาดนี้แล้ว อยู่ไหน
หนีไปข้างล่างเนี้ย
กูใช้ wallhack อยู่ไม่เห็นนะ
อยู่ห้องเนี้ย
It's the police. Hands up now.
เอานะ เปิดนะ อ้าว
หมอบแล้วเหรอ
Hands in the air.
ไม่จับกลุ่มเป็นแล้วเหรอ
โอ้โหวิ่งลงมาอย่างนี้
โอ้โห วิ่งออกมา
ไม่ยิงตาย
ช็อตกันตุ้ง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  ตายเหอะมึงอะ ขัดขืนอะ
หมายถึงโจรนะ
เออ โจรสิ ขัดขืนขนาดนี้ อุ้ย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 
เออ
Get down and put your hands where I can see them.
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้เกรงใจโล่หน่อยเกรงใจโล่หน่อย ออกไปแล้วโอ้โอ้
โอ้แสบเหลือเกินอ้าวแสบคอตาย
โอ้ยกระสุนหมด
<laughs>
เอาพี่ไปด้วยเหรอไอ้เหี้ย
เอ้า
คนพาแฟนกู
ทีม
Need an EMT.
เฮ้ย มาทีม
ไม่มีเขามาจับเป็นอีกต่อไป ไอ้สัตว์
คนปาแฟนไม่ทำทีมตายทั้งทีมเลยสัส
กูว่ากูป่าไกลอยู่นะไม่ติดนะไม่ติดนะโดนได้ไงวะ
โอ้ ก็โดนนะ โดนทุกคน
โดนทุกคนเลยและล่วงหมดเลยยกเว้นคนถือโล่